โคตรเหนื่อยเลย สุดยอด
ไหวนะ ไหว ไหวนะ
ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
โอ้ดูเธอนี่ โอ้โห ทำอะไรคะ
ขามันตึง
พี่ตั้มได้กี่โลแล้ว
70กว่า
เหลืออีก130 หมดแล้วนี่ เมื่อกี้สบายแล้วนี่ลงเนิน
ตอนขึ้นสุดยอดอะ50 โลแรกอะ
อันนั้นเข็นไหม
ไอ้เนินสุดท้ายอะต้องเข็นแล้วเนินกำนันเหลิมเนี่ยต้องเข็น
ใช่ไหม
โอ้เฟือง28จบที่
พี่บอยครับ เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้กี่โลแล้วครับ
71ครับ
71 โลนะฮะ เดี๋ยวเราไปโป่งน้ำร้อนต่อประมาณ 20 โล
ใช่
รวมแล้วประมาณ 92 โลนะครับ
ใช่
พี่ยิ้มหน่อยฮะ ยิ้มยิ้มหน่อย <laughs> ตอนนี้
ว่าเขาจะมาทันกันไหม
มีเหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ตอนนี้เหลืออยู่ 28 นาที เรามารอลุ้นกัน
ของเรายังไม่เห็นวี่แววเลย
ตอนนี้จะบ่ายพอดีเลย
หมดยัง
ใกล้ละ
มันร้อน
มันเที่ยงแล้วเนาะ
อืม
ถ้าจะสบายอีกก็ตอนเย็น เห็นเสื้อสีขาวแล้ว น่าจะทันฉิวเฉียด ดูคุณตาดิ
อ๋อนั่นไง
ร้อน เนิน
มันร้อน
เท่าไหร่ละ 92 กิโล เดี๋ยวตอนนี้รอลุ้นพี่ตั้มว่าจะทันเวลาหรือเปล่าค่ะ
นั่นไงมาน่าทัน
น่าจะทันนะคะ ตอนนี้เวลา อยู่ที่บ่าย 2 นาที พี่ตั้มทันพอดีค่ะ
เออ
น้องคนสวยก็มาแล้ว
เออ
ทันค่ะ รับจักรยานพี่ตั้มหน่อย อีก 5 นาทีค่ะ <laughs> เร่งๆค่ะ อีก 5 นาทีจะปิดแล้ว <laughs> รับจักรยานให้พี่ต้อมหน่อย
ต้อง
ให้พี่ต้อมไปเอาใบเดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลา พี่ต้อมอีก 5 นาทีค่ะ รีบเข้าไปเลยค่ะ ดูสภาพ
CP2 อยู่โป่งน้ำร้อน
ไปต่อเลยไหมเนี่ย
พักก่อนนะพี่กี่
เดินยาวนี่พี่
นั่นเลย พี่ตั้มเป็นไงตะคริว
คือไม่มีเหนื่อยร้อน
เวลา โรงพยาบาล
แหมก็เอาไปเลยก็ไม่บอก
ตอนนี้พี่อยู่ไหนแล้วครับพี่
ตอนนี้อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ที่139โล control point ไปเสร็จแล้วก็จะไปต่อออกไปสุขุมวิทอีก 0.5 แล้วก็เลี้ยวขวาไป 3409 16 กิโล เลี้ยวซ้ายเข้าถนน 3249 อีก 6.4 แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีก 11 โล เลี้ยวซ้าย ไปวัดเขาสุกิม 4 กิโล อยู่หน้าโรงพยาบาลวัดเขาสุกิมเป็นจุด CP3 ที่ระยะ 178 กิโล
โอเคพี่ 28 โลไหวไหมครับ
สาย
สายๆนะ
มนุษย์อะไร
แม่งมนุษย์น้ำชัดๆ สงกรานต์สงกรานต์
สะใจ
ไปใส่ตรงน้ำแข็งเขาหน่อยไปใส่ตรงน้ำแข็งเขาให้มันเย็นๆ
40 โลครับ 40 โล
ครับใสๆพี่
ชั่วโมงครึ่งพอ
ครับ ตอนนี้เรากำลังออกจาก จุด control เพื่อไปยัง CP3 นะครับ CP3 ก็จะเป็น โรงพยาบาลเขาสุกิม ครับ ระยะทางก็อยู่ที่ 178 กิโลเมตร ก็ตอนนี้จะเหลืออยู่ประมาณสัก 30-38 โลได้ นะครับ ก็เดี๋ยวเอาใจช่วยพี่ต้อมกับพี่บอยนะครับ
ถึง CP ที่3แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เหนื่อยไหม
ใสๆฮะ
ใสๆ
ผมยังส่งแรงใจเชียร์
ยังไหว โอ้
พี่บอยกับพี่ต้อมอยู่ฮะ
<laughs> ใสๆ
ใสๆ
อ่าแล้วทวัฒน์ล่ะ
ยังใส่อยู่
ยังใสอยู่
ต้อมไปไหนแล้ว
นั่งอยู่นู้นอะ
พี่ต้อมกำลังหาอะไรกิน
เริ่มหิวละ
เป็นไงพี่ บอกแล้วว่าให้กินเยอะๆอย่าเหนื่อย
นี่กินอะไรเนี่ย ทุเรียนทอดเพิ่มแป้งหน่อยฮะ
นี่
หมดแล้วพี่เหลือ27 โลเองสบายแล้ว
ก็อี27 โลที่มีอยู่นี่แหละ
ไม่ พอพี่พอ มันเป็นคือถ้ามันไม่เนินอ่ะ มัน27 โลแป๊บเดียวพี่
มันจะมีแค่ตรงก็มีอย่างเงี้ยพี่แค่นี้เอง
แค่นี้เองใส่ๆพี่เบิร์ดบอก
หมดแรงกันเนินเลยเนี่ย ผมท้อ
อะไรนะพูดใหม่ดิ
ผมท้อกับเนิน
เอาให้หมด
หมดอ่ะ
อย่าให้โดนตรงนั้นดิ
เอาเหลือให้พี่ต้อมด้วยเหลือให้พี่ต้อมด้วย
อย่าให้โดนตรงนั้นดิ
ใช้การได้
ก็ผมไม่เหลือให้กูเลย
ฟิต บอกยาวอยู่วันนี้ฟิต ไม่จบแล้วนี่200 โลเสร็จก็ยังไม่จบนี่ผม แรงผมเหลือเยอะ
จบนะ ทำไมได้เยอะจังอะ
ฮะ
จบนะพี่ต้อม
ปั่นรอพี่
จบใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ของพี่เบอร์อะไร 32761 โอเค
เดือน นี่จะผ่านทุ่งกุลาวันประมาณ 2 กุมภานี่ยังกลัวเลย
CP สุดท้ายค่ะ
ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่แถวนั้น
เข้าก่อนเวลา
ไม่หนักโอเค
เฮ้ย
อ๋อ
เท่าไหร่เนาะตอนนี้อ่ะตอนนี้เลาะทุ่งกุลาเราอ่ะเลาะทุ่งกุลา
ขอบคุณครับ ได้เลยครับ
แล้วก็จบมาทางไหน
อะไรวะ
ออกผิดปะ
ฮะ
ออกตรงมาเลยไหมหรือ
ตรงผิด
ออกผิดก็เลยเพิ่มได้อีก2 โล
เออ210 โล
ออกเหมือนเราเขาก็ออกกันเยอะใช่ไหม
ก็เยอะนะ
จุด finish ค่ะแล้วก็จบแคมเปญ ต้อม กับชวัต รู้สึกเป็นไงคะพี่ต้อม ใสๆยังใสๆอยู่ไหมคะ
ใสครับใส
ใสๆโอเค
ใสแน่ว
เดี๋ยว
เดินเซพี่ต้น
จบก่อนเวลานะคะ
จบก่อนเวลา
จบก่อนเวลาค่ะ จบก่อนเวลาเกือบ1 ชั่วโมง ตอนนี้กำลังจะรอถ่ายรูปค่ะ สวัสดีมากค่ะ audaxจัน
ทีเดียวก่อน
ไฟสองหน้าเนี่ยนะ
ครับพี่ต้อมวันนี้เป็นไงบ้างครับ200โล210โลด้วย
สุดยอดพี่
กลัวได้ระยะไม่ครบ
แถม
แถมให้อีก4โล เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับเหนื่อย
คราวหน้า300โลนะพี่
300ไม่เอาพี่
ไม่เอา
เอาแค่200นี่แหละ
บอกเนี่ยจะออกจากบ้านอ่ะออกไม่ถูกแต่ถ้าเป็นเติมซับอ่ะคือมันอยู่ในใจเลยอ่ะ
ถูกต้อง
หลับตาไป ก็ไปถูกอ่ะ
ถูกต้อง
โอ้ย
พูดเหมือนพูดเนี่ยคือคนมีความรักก็จะเข้าใจ โอเค
แต่ฉันยังคง เดินทางและฉันยังคง เดินต่อไป และฉันยังคง ค้นหาจุดหมายเพื่อให้ใจจะไม่อ้างว้างแค่มีเธอกับฉันไปด้วยกัน ไปด้วยกันทุกเส้นทางมีแค่เธอกับฉัน ปั่นไปพร้อมกัน เส้นทางจะไกลแค่ไหน ฉันไม่เคยหวั่น